เฮ้ยเหมือนนี่หว่า
เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครชอบน้องมองกันหมด
นี่ดูดูดูดึงอีกเด้ง
ไม่ได้ทำชม อย่า รอ คนทั้งเมืองเลือง
เดี๋ยว มันก็ยุติธรรมแล้วแล้วจะไปอะไรจะไปเงียบอยากจะเต้นเพื่ออะไรคือถ้ามันไม่เหมือนแล้วมันดูไม่โอเคใช่ไหมอยู่แต่คนดูไม่โอเคใช่ไหม
ตากล้องเป็นพยานเลยเห็นปากกูขยับสักนิดไหม
ไม่
กูพูดตอนไหน
ระหว่างที่คุณเต้นอะระหว่างที่ตังเต้นเขาพูด
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ใช่มันเกดีอันเนี้ยไม่ดี ที่บอกไม่ดีคืออันนี้